สวัสดีพี่เพื่อนๆนะครับวันนี้ครับคนค้นพระนะครับ อี พี พิเศษนะครับ อี พี ที่สองร้อยแปดสิบสี่นะครับ มีพระสะสมพระเก็บมาแบ่งปันนะครับรายการละสองร้อยบาททุกรายการเลยนะครับนี่นะครับ รายการละสองร้อยบาทนะครับสองแปดสี่นะครับ สำหรับช่องทางในการติดต่อนะครับศูนย์ แปด สี่ เก้า ศูนย์ สาม เจ็ด หก เจ็ด หกนะครับเบอร์โทรหรือไลน์เบอร์เดียวกันนะครับสนใจโทรหรือทักไลน์เข้ามาตอนนี้ได้เลยนะครับมีวันเก็บเงินปลายทางนะครับ ฝากเพื่อนๆพี่ๆที่รับชมและช่วยกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ เริ่มองค์แรกนะครับเป็น สมเด็จนะครับนี่ครับสมเด็จเก่านะครับมีไข่พระธาตุนะครับเป็นเม็ดๆนะครับนี่ครับ สีขาวๆนะครับในเนื้อพระนะครับ หมายเลขหนึ่งนะครับ สมเด็จเก่าหมายเลขหนึ่งนะครับ ต่อไปหมายเลขสองเป็นสมเด็จวัดเกตชัยโยนะครับนี่ครับมีรอยปิดทองนะครับ หมายเลขสองสมเด็จวัดเกตชัยโยนะครับ สภาพสวยคมนะครับ หมายเลขสามนะเป็นสมเด็จเลี่ยมเก่านะครับ เลี่ยมเป็นเลี่ยมคล้ายทองเหลืองนะครับเปิด หลังนะครับ หมายเลขสามครับ หมายเลขสี่นะครับเป็น พระผงนะครับเป็นผงน้ำมันพิมพ์พระประธานนะครับหลวงพ่อกวยนะครับหมายเลขสี่นะครับ หมายเลขห้านะครับเป็นหลวงพ่อเงินครับ เป็น เหรียญหล่อนะครับสามหน้านะครับหลวงพ่อเงินนะครับวัดบางคลานนะครับเป็นหล่อเป็นช่อนะครับ มีรอยตัดช่อนะครับ ด้านล่างมีรอยตัดช่อนะครับหมายเลขห้านะครับ สองร้อยบาทนะครับ หมายเลขหกนะครับเป็นพระปิดตาหลวงปู่ทิมนะครับ นี่มีต่อโค้ดนะครับ หมายเลขหกนะครับปิดตาหลวงปู่ทิมนะครับ เนื้อโลหะนะครับหมายเลขหกนะครับ หมายเลขเจ็ดนะครับเป็นพระปิดตาเหมือนกันนะครับ เป็นพระปิดตาเนื้อผงนะครับ พระปิดตาเนื้อผงนะครับ หมายเลขแปดนะเป็นพระผงสุพรรณนะครับ เป็นเนื้อดินนะครับ หมายเลขเก้านะครับเป็นเขี้ยวแกะนะครับเป็นรูปเขี้ยวแกะรูปเสือนะครับ หมายเลขสิบนะครับเป็นชินราชนะครับ ชินราชนะครับนี่ครับ พระอาจารย์เหล็กนะครับวัดหนองทรายนะครับ เหรียญชินราชพระอาจารย์เหล็กนะครับ หมายเลขสิบเอ็ดนะครับเป็นพระล่วงนะครับ พระล่วงหลังรางปืนนะครับหมายเลขสิบเอ็ดนะครับ เป็นเนื้อโลหะนะครับ สิบสองนะครับเป็นเหรียญ หลวงพ่อสว่างนะครับปีหนึ่งห้านะครับ สิบสามนะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อปุ่นนะครับ หลวงพ่อปุ่นพิจิตรนะครับเนี่ยครับมีต่อโค้ดสามโค้ดนะครับ รูปหล่อหลวงพ่อปุ่นนะครับ ต่อสามโค้ดนะครับ สิบสี่นะเป็นเหรียญหลวงปู่แหวนนะครับ เหรียญหลวงปู่แหวนนะครับ ปีสองเจ็ดนะครับ วันวิสาขบูชานะครับ หมายเลขสิบห้านะครับเป็น แผ่น ตัดชิดนะครับ หลวงพ่อเกษมนะครับเจ็ดรอบนะครับ สวยนะครับ หมายเลขสิบหกนะครับเป็นหลวงพ่อเขียนนะครับ หลังชินราชนะครับ หลวงพ่อเขียนสำนักขุนเนรนะครับหลังชินราชนะครับ หมายเลขสิบเจ็ดนะครับเป็น หลวงปู่ทิมนะครับ เหรียญหลวงปู่ทิมนะครับหูเชื่อมนะครับ สิบแปดนะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงวัดเก่าบันไดอิฐนะครับ หมายเลขสิบเก้านะครับเป็นเหรียญเป็นรูปถ่ายนะครับหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะครับ หลังเป็นตาหมึกนะครับ ยี่สิบนะเป็นชินราชนะครับ ชินราชลงรักปิดทองเนื้อดินนะครับหมายเลขยี่สิบนะครับ ยี่สิบเอ็ดนะครับเป็นหลวงพ่อเงินนะครับ หลวงพ่อเงินวัดบางคลานครับเป็นจอบใหญ่นะครับ ยี่สิบสองครับเป็นหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับรุ่นปืนแตกนะครับเนี่ย จะมี ยันอยู่ตรงนี้ครับ อันนี้เป็นฟ้าคำลนนะครับเนี่ยครับฟ้าคำลนนะครับ รุ่นฟ้าคำลนนะครับ ยี่สิบสามเป็นหลวงปู่ทวดปีสามเจ็ดนะครับวัดช้างให้นะครับ เหรียญหัวโตหลวงปู่ทวดปีสามเจ็ดนะครับ ยี่สิบสี่นะครับเป็นพระผงครับ ผงฝังตะกรุดนะครับ เป็นพระเนื้อผงครับแล้วก็ฝังตะกรุดนะครับ ยี่สิบห้านะครับเป็นพระปิดตานะครับเนื้อทองผสมนะครับ หลังเป็นยันนะครับเนี่ย เนื้อออกสีเขียวแล้วอมเขียวอมอมแดงเลยนะครับ ยี่สิบหกเป็นนางพญานะครับ นางพญาเลี่ยมเก่านะครับดูเลี่ยมนะครับ ยี่สิบเจ็ดนะเป็นครูบาศรีวิชัยนะครับเนื้อตะกั่วสองสี่แปดสองนะครับ ยี่สิบแปดนะครับเป็นท้าวเวสสุวรรณนะครับหลวงปู่สินวัดละหารใหญ่นะครับ นี่ครับศิษย์เอกหลวงปู่ทิมนะครับวัดละหารไร่นะครับ เป็นท้าวเวสสุวรรณหลวงปู่สินนะครับเนี่ยมีชื่อติดนะครับ ก็มีโค้ดหมายเลขนะครับ ท้าวเวสสุวรรณหลวงปู่สินนะครับ วัดละหารใหญ่นะครับ ยี่สิบเก้านะเป็นชูชก หลวงพ่อสาครนะครับ ชูชกหลวงพ่อสาครนะครับ นี่ครับมีโค้ดหมายเลขกันนะครับ มีโค้ดนะครับมีโค้ด ชูชกหลวงพ่อสาครวัดหนองกลับนะครับเนื้อโลหะนะครับ ชูชกเพิ่มพูนทรัพย์นะครับหมายเลขสามสิบนะครับเป็น รูปหล่อพ่อท่านตุกนะครับเนี่ยสำนักสงฆ์คอกช้างปีห้าห้านะรุ่นหนึ่งนะครับ เป็นพระใต้นะครับเนี่ย พ่อท่านตุกนะครับเนี่ยครับ โคตอกห้ามจนนะครับเนี่ยหนึ่งแปดเจ็ดนะครับ รายการละสองร้อยบาททุกรายการเลยครับสนใจนะครับช่องทางในการติดต่อนะครับศูนย์ แปด สี่ เก้า ศูนย์ สาม เจ็ด หก เจ็ด หกนะครับเบอร์โทรหรือไลน์เบอร์เดียวกันนะครับสนใจโทรหรือทักไลน์เข้ามาตอนนี้ได้เลยนะครับมีการเก็บเงินปลายทางนะครับ ฝากเพื่อนๆพี่ๆผู้ชมช่วยกดไลค์กดติดตามด้วยครับสำหรับ อี พี นี้ขอจบไว้ที่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ